ด้วยอายุวันนาสุขะพละ ต้องการหยังก็ขอให้ได้อันนั้น อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน อยากได้ทองก็ขอให้ได้ทอง อยากได้สิ่งของอะไรก็ขอให้ได้ ให้วิ่งหนีสุขผู้สุขคน ผู้โจวันวันเนียน ผู้โจ วันวันเนียนของพวกท่านมีอายุยืนยาวนาน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ